สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม 2 มิติ ด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity สำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะสั่งให้แสดงข้อความออกไปยังจอภาพขณะทำการเล่นเกมนะครับ โดยที่จะทำการรวบรวมไว้ภายใน scene 10 นะครับ underscore begin นะครับ เราลองมาดูการทำงานของ scene 10 underscore begin นะครับ เมื่อเราทำการคลิก play ครับ ก็จะมีในส่วนของ high score นะครับ ซึ่งก็จะแสดงในส่วนของคะแนนที่ผู้เล่นจะสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาที่ scene run ผ่านไปนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เป็นลักษณะของการนับในตัวของเวลาปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ high score กับเคาน์เตอร์ที่ใช้ในการนับเวลานะครับ เมื่อตัวเกมทำการเล่น เราก็จะทำการเรียนรู้ในตัวอย่าง scene 10 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการทำงานกับ GUI ที่ Unity เตรียมไว้เราใช้งานนะครับในขั้นตอนนี้ ซึ่งภายใน scene 10 ครับ ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสคริปต์นะครับที่ควบคุมในเรื่องของการวาด GUI หรือว่า Graphic User Interface นะครับที่เราใส่ให้กับตัว Main Camera ก็คือ Score Handle นะครับเมื่อทำการดับเบิลคลิกในส่วนของ Script Score Handle นะครับก็จะเป็นตัวที่ทำการควบคุมนะครับในเรื่องของ GUI นะครับที่ปรากฏอยู่บนจอภาพนะครับเมื่อผู้เล่นทำการเล่นเกม แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเซฟไฟล์นะครับซึ่งก็จะปรากฏเพิ่มเติมขึ้นมาในขั้นตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ